เมื่อพูดถึงย่านพาหุรัดจะนึกถึงตลาดผ้าหลากสีสันขนาดใหญ่ของพ่อค้าชาวอินเดีย จนย่านนี้ถูกเรียกว่าลิตเติลอินเดียเมืองไทย ชาวอินเดียที่นี่ส่วนใหญ่นับถือศาสนาซิกข์มาจากแคว้นปัญจาบประเทศอินเดีย แต่ก็มีชาวฮินดูและชาวมุสลิมที่อาศัยอยู่ตามตรอกซอกซอย ระหว่างถนนจักรเพชรกับถนนตรีเพชรด้วยเช่นกัน พาหุรัดจึงไม่ได้มีแค่ร้านขายผ้า แต่มีร้านจำหน่ายข้าวของเครื่องใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ธูป กำยาน รูปปั้นเทพแกะสลัก เครื่องไหว้เทพที่ส่งตรงมาจากอินเดีย เครื่องแต่งกาย สารี เครื่องเทศ รวมทั้งร้านอาหารต้นตำรับอินเดีย ที่มีกลิ่นเครื่องเทศเป็นเอกลักษณ์ ปรุงสดใหม่ขายกันทุกวัน ตอบโจทย์วิถีชาวภารตะที่ยังรักษาความเป็นอินเดียไว้